สุดยอดเนื้อตุ๋น
กดปุ่มไหนก็ได้ใช่ป่ะโหมดไหนก็ได้ใช่ป่ะ
คือตอนนี้เปิดหน้าร้านแล้วนะฮะแต่เปิดแค่4โต๊ะนะครับผม1 2 3 4ซึ่งไอ้นี่ก็จะเป็นแบบเขาก็เอาชุดที่
เป็นแพ็คกลับบ้านแพ็คเล็กสุด
เป็นแพ็ค ไอ้กลับบ้านเอามาอุ่นให้
เป็น starter ฮะก่อน take option
แล้วก็จะมีอย่างอื่นนะจานเพชรเอามาดิจานเพชรเปิดให้หน่อยนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ
อาหารจานเดียว
เมนูจานเดียวใช่สุกี้เนื้อแห้งสปาเกตตี้เนื้อแห้งนี่ไอ้90 บาท80 บาทข้าวหน้าเนื้อกะเพราเนื้อตุ๋นโหนี่น่าโดนมันมีกะเพราเอ็นด้วยกะเพราเอ็นตุ๋นกะเพรา2สหายโอ้กะเพรา3สหายมีข้าว3ก้อน ฮะโอ้กะเพราจักรพรรดิข้าวสี่ก้อนที่เปิดมาเนี่ยไม่ขาย
แล้ว เปิดทำไม
โอ้นี่คือกะเพราเอ็นโอ้ คือเราเขาชอบเอ็นอยู่แล้วฮะ เพชรกะ เพชรนะ
นี่
แชมป์กินมานานยัง
เอาหลังมิ้น หมายหมูอะไม่ได้กิน
กี่ปีได้ละหมายถึงแบบ
ทีมแจ้งเขาไว้เขาจะได้เตรียมไว้เลย
มากินตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ
4 ปี
4 ปี
4-5 ปี
จานเพชร
ใช่พี่
กินนานยัง
กินนานคืออะไร
ร้านนี้
ก็ไม่รู้อะตั้งแต่รู้จักพี่อะ
ใช่เหรอ
ปีไม่รู้จำไม่ได้
คือรอสนี่ฮะ
ไม่นานรู้จักเลย กินพร้อมกัน
กิน ไม่รู้ว่านานหรือเปล่าเดี๋ยวขึ้นลืมให้ดูนะครับนี่ โอ้ตักเอ็นด้วย
อ้าวนิดนึง มันคือเนื้อเปื่อยย่างเหรอ
เนื้อส่วนไหนพี่ยู หำ อ๋อหำ
ฮัม เหนียวเคี้ยวนาน
ฟังเป็นหำ มันคล้ายๆหน่องหมองมันจะแบบเด้งๆหน่อย
หันกล้องไหม มันจะเคี้ยวนานหน่อยแล้วกันนะ บวกกับเขาทำชิ้นใหญ่ด้วย ชิ้นเบลเลอร์เลย
มันมีความเด้งบึ๊บบึ๊บบึ๊บใครเคยกินหนอกบ้าง
เบาแต่มันเบา
นี่เอาไปโชว์โต๊ะอื่นก่อน เอาไปโชว์ก่อนนี่หน้าตาอย่างนี้ <laughs> นี่กระเป๋าเอ็นจานที่2 <laughs> อันนี้เนื้อสดอีกเซตหนึ่งนะฮะ ไอเราก็นึกว่า มันใส่ไปแล้ว
เขาเรียกว่าสูตรนักรบ
ทำไมอ่ะ
แก๊ปก็มานี่คือชุดสุดท้าย
จอมพลจอมพลใช่ใช่จอมพลคนแดกเนื้อ
ผมไม่แปลกใจว่าทำไมสมัยก่อนน้ำหนักขึ้นนะ คือกินกันอย่างนี้แหละกินอะไรเกินอ่ะมันก็อ้วนหมดแหละหมูแดกผักยังอ้วนเลย
กิน
<laughs> มันแดกทั้งวันไงแคลมันเกินอ่ะ
ผักมีแคลอรี่ด้วยเหรอ
มีผักมีแต่มันมีน้อยไงแต่ถ้ามึงแดกแบบวันละ40 โลมันก็อ้วนไงเนอะวะ ถูกไหมตรรกะเนี่ยอันนี้คือ logic ที่ถูกต้องเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับอิ่มครับ
อิ่ม
จากอร่อยกลายเป็นทรมานแล้วตอนนี้
ตอนนี้เริ่มแน่นเกินไปแล้วใครมากินกันได้ครับก็จองก่อนไว้ก็น่าจะดีนะเราก็บอกเขาว่าจะกินอะไรบ้างนะครับปิโยหยุดวันไหนนี่ หยุดวันพุธมี2ช่วง10 โมงถึงบ่าย 2แล้วก็ช่วงเย็นเบรกชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เปิดช่วงเย็นนะจำเวลาไม่ได้ละ นะฮะส่วนวันอาทิตย์ เปิดเฉพาะช่วงเช้าถ้า10 โมงถึงบ่าย 2นะก็มากินกันได้ลองดูสุดยอด เนื้อตุ๋น พี่อาร์ตนี่
สองทหารนี่คือยังไงครับ
พี่อาร์ตสั่งไปให้ทีมงาน FPSThailand แล้ว
แต่ผมอยากสั่งเป็นแบบเอ็นกับเนื้อ